ก็สวัสดีครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงพักเที่ยงนะครับ ของหลายๆคนที่ทำงานครับไม่ว่าทำที่บ้านทำใน ห้างร้านบริษัทอุตสาหกรรมต่างๆหรือ ในงาน ภาคการเกษตรภาคก่อสร้างครับ ช่วงนี้เราก็ต้องเพิ่มพละกำลังให้กับตัวเองนะครับ ในการทำงาน อากาศก็ถือว่าค่อนข้างจะร้อนทีเดียวนะครับ
ย้อย
ทีมงานผมก็หน้าตาดีครับ
โอ้ย
นายช่างครับผู้ช่วยช่างนะฮะ
มันขี้กลับ
ช่วงนี้ก็กินข้าวเสร็จต้องเข้ายากันก่อนครับ
เขาอยาก
เข้ายาก่อนอันนี้ก็พระเอกครับเจ้าของบ้าน ครับ
แต่มันรู้ก่อน
ตรงนี้ก็เป็น
ได้ขี้กลับ
ออฟฟิศของ บริษัทครับหจก.นะครับในการทำงานพอดี
เอ้ยรู้ละเอ้ย
งาน หน้างานนี่อยู่ที่ อบต.สักหลง
ยังไงดูกี่ละ
ไม่สักหลงนี่เป็นอบต.หรือเทศบาลพี่เป็นอบต.นะครับยังเป็นอบต.อยู่นะครับเป็น
หลง อบล อปล
โครงถักครับโครงถักเหล็กกาวไนท์สำหรับ มุง หลังคา
หาแม่น้ำ
สระว่ายน้ำของเด็กก่อนศูนย์เด็กเล็กเด็กก่อนเกณฑ์นะครับผมเพื่อความปลอดภัยของเด็กๆนะครับ
เล็กๆ
ก็ทางหน่วยงานรัฐก็มีการว่าจ้างบริษัทให้มีการทำงานนะครับ ก็อยู่นี่ก็ประกอบงานอยู่นะครับ ก็เสร็จก็จะไปขึ้นหน้างาน เลยนะครับ ก็ขอบคุณ ผู้ติดตาม ประมาณ 50,000 ท่านทุกคนนะครับวันนี้ก็ เรามาพบกันในช่วงเที่ยงนะครับก็ขอให้ทุกคนทานอาหารกลางวันให้อร่อยนะครับผมครับสวัสดีนะครับ